สวัสดีครับ แฟนเพจหรือว่า ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เอกนาในมอเตอร์ไม่มีรถขายนะครับ พามาชม Mark T 120 Mark T 120นะครับเคลียร์ ป่านิดนึงนะครับขุดตอที่ค้างคาอยู่ นี่พามาชม Mark T เก่านอกนะครับ สภาพเก่านอกคันนี้เก่านอก2 ปีละ ไม่ซิงแล้วครับคันนี้เก่านอก2 ปีนะ ก็ใช้งานได้ดีมากครับ กำลังดี ระบบไฟฟ้าครบนะครับคันนี้แอร์เย็นระบบไฟฟ้าครบ ช่วงล่างเต็ม ใบแท็ก โซ่แท็กยังเต็มนะครับ อันนี้เดิมๆเลย เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยใบแท็กโซ่ ตัวเดินไม่ได้ซ่อมนะครับ ซ่อมเฉพาะ ท่อตัวเดิน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็รถนอกก็ จะเป็นประเภทสายไฮดรอลิก นะครับ ที่ว่าต้องเปลี่ยนอะไร แล้วก็อะไรประเภท ท่อน้ำ วาล์วน้ำปั๊มน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ว่าเราจัดการเปลี่ยนใหม่ ก็จบเรื่องระบบความร้อนเราเอาแผง คอยร้อนของแอร์ขึ้นมาหลังเก๋งครับ ใช้ดีครับตัวนี้พิมพ์นิยม ใช้ดีใช้ดีมาก พิมพ์นิยม สภาพเก่านอก2 ปีก็ อินวอยนะครับ ชุดจดทะเบียน อินวอย เป็นชุดจดทะเบียน พร้อมทำเล่มได้นะครับ สภาพเก่านอก2 ปีก็ ถ้า หาซื้อก็อยู่ราวๆ80หน่อยๆนะครับ80หน่อยๆนี้ถือว่าได้สภาพ จริงๆแล้วบางคนก็หาซื้อประมาณ 400,000 หรือ 500,000 นะครับ แต่ผมว่าก็ซื้อมาถูกก็จริงแต่ซ่อมนี้ ผมให้ไม่ต่ำกว่า 200,000 นะครับค่าซ่อม คุณโดนตัวเดินโดนแพ control มอเตอร์สวิงนะครับ คือบ้านเราเอามาใช้แล้วใช้ระยะยาวนาน8 ปี 10 ปีนะครับ บางคันเก่านอกนานแล้วเก่านอกมาเป็นเก่าใน10 ปีแล้วแบบนี้มันก็ช้ำพอสมควร ผมว่า อยากแนะนำสำหรับคนที่เล่นมือสองนะครับ เล่นมือสองเล่นได้ไหมเก่าในเล่นได้นะครับย้ำว่าเล่นได้ แต่ต้องดูตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ <laughs> เห็นหลายคนซื้อมา ยกตัวอย่างเลยว่าเพื่อนผมซื้อ Mark T 200นะครับ ย้ำว่า200นะ200นี่ซื้อมา 620,000นะครับ แต่ว่า ซ่อมไปประมาณแสนกว่าๆแล้วแสนนิดๆแล้ว 140,000 140,000 150,000แล้วครับ ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่700,000 750,000ครับ ไอ้ผมขายบอกขาย200มากทีสภาพเก่านอก850,000ไม่เอาครับ <laughs> บอกว่ามันสูงไป850,000รถสภาพพร้อมใช้พร้อมชุดจดทะเบียนสภาพเก่านอก2ปีไฟครบระบบพร้อมใช้นะครับ แต่เพื่อนบอกมันราคาสูงไป850,000ไปหาซื้อมา620,000ซ่อมไป150,000 <laughs> ปาก็ไป700,000 770,000แล้วครับ ตอนเนี้ย800,000นี่ไม่เอาครับ850,000จริงๆลด50,000เหลือ800,000 800,000ไม่เอา ตอนนี้ซ่อมไป770,000ก็ เห็นนิ่งเงียบก็ทำงานได้แต่ว่า มันก็เก่าในก็ประมาณ10ปีแล้วครับเก่าใช้เก่าใน10ปี ไอ้คันใหญ่ของพี่ชายนี่เก่าใน เก่านอกสภาพเก่านอกแค่2ปีนะครับระบบครบ ก็คือถ้าใครซื้อสู้ราคาก็ขายนะครับ <coughs> ก็อยากให้คนที่เล่นรถมือสองนะครับอันนี้ก็แนะนำว่า ดูที่สภาพครับอย่าเน้นที่ราคา รถ มือหนึ่ง4.5 ล้าน แต่เรามาซื้อ450,000นี้บางครั้งผมว่ามันก็ สภาพมันจะไม่ไหวแล้วนะครับ ผมว่ามันต้องเล่นสภาพ สัก 70-80% มันก็ต้อง อยู่ราคาที่ 7-8 แสนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว200หรือ120บางคนก็คิดว่าเอ้ยทำไมตัว120ทำไมถึง จะเท่ากับตัว200หรือว่าแพงกว่าตัว200ด้วยซ้ำ นะครับมันก็ขึ้นกับว่า ความนิยม แล้วก็ความจำเป็นในการใช้งานนะครับ ตัว200นี่หาง่ายนะครับ แต่ตัว120นี่หาซื้อยากอยู่เหมือนกัน อันนี้ผมว่าเอาสภาพเก่านอกมาแล้วใช้งานในไทยสัก10ปี ปล่อยได้สบายครับ400,000 500,000ซื้อมาล้านนิดๆนะครับแต่คันนี้ถ้าใครสนใจก็ขายนะครับ 850,000เท่ากับตัว200เลยสภาพเก่านอกทั้ง2คันเหมือนกันนะครับ2ปี ทั้ง2คันสภาพเก่านอก2ปี ครับย้อนดูได้นะครับคัน200ที่ขุดโคกหนองนาอยู่ อันนี้คันเล็กนี้เก็บงานชาวบ้านนะครับอันนี้มา ขุด คลองไส้ไก่แล้วก็ขุดตอ ทำถนนเป็นทางเข้าใน ไร่นานิดนึงนะครับ ต่อใหญ่ค่อยๆแงะ <laughs> ใส่ปีกด้วย ก็จะขุดร่องคลองไส้ไก่ แต่ว่ามีตออยู่ประมาณ20ตอ เลยค่อยๆแงะเอา เพราะว่าถ้าแงะไม่ดีนี้ปีกมีไปได้นะครับ เสียได้ ครับ ผูกแล้วเหมือนกันตอทิ้งนานผูกมีผูก พิมพ์นิยมนะครับ มาร์คทีพิมพ์นิยม นะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูครับ 400,000 4-5 แสน แต่ว่าถ้า 4-5 แสนนี้ได้คันนี้2คันเหมือนกัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ถ้าว่าท่านเอาไปคือมันซ่อมนิดหน่อย แต่ว่ารถพยายามดูที่รถไม่ช้ำนะครับ ดูเน้นช่วงล่างเครื่องปั๊ม เป็นหลัก เพราะ ถ้าพูดง่ายๆ คือรถเก่าไทย ที่ขายมันต้องมีสาเหตุนะครับ มีแค่2สาเหตุเท่านั้นนะครับ ไม่ขยับขยายกิจการไปซื้อรุ่นใหม่ก็ รถเป็นไข้นะครับ ซ่อมไม่ไหวแล้วต้องขายทิ้ง นะครับ เพราะมันอายุอานามมันหลายปี ต้องดูสภาพดีๆ แต่ท่านลองระบบนะครับ ถ้าว่าราคามันตึงก็จริง แต่ถ้าระบบมันครบเนี่ยท่านสู้ราคาไปเลย มันดูได้ทั้งห้องเก๋งภายในห้องเก๋ง ช่วงล่าง ระบบบอดี้นะครับ ว่ารถมันช้ำไม่ช้ำนะครับ สามารถสังเกตได้ทุกจุดนะครับ ลองดูนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยครับผม เดี๋ยวถ่ายให้ดู อีกคลิปตอน ขุดคลองไส้ไก่นะครับ อันนี้ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว จัดไปสักนิดนึงสำหรับการทำงานของ Mark T 120 สภาพเก่านอก 2 ปีนะครับ ใครสนใจ สู้ราคารถสมบูรณ์ก็ 850,000 นะครับ มายกไปแต่ต่ำกว่านี้ก็ใช้งานเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณครับผม